ฮาร์ดก๊อปปี้ที่ช่วยฝึกนะคะภาษาจีนของเพจคัดจีนเคอปุ้ยมีอะไรมั่ง ก็อันดับแรกขายดีที่สุดก็จะเป็นจิ๊กจู้อินนะคะสามร้อยหกสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ช่วยสะกดเสียงในภาษาจีนให้ชัดเป๊ะได้ทั้งตัวพินอินและจู้อิน โอเคหนึ่งชุดมี สี่ แผ่นนะคะ ตรงนี้อ่าต่อมาจะเป็นในส่วนของการฝึกเขียนนะคะ ฝึกจำตัวจู้อินให้ได้ง่ายขึ้นนะคะเราก็จะใช้ตัวแผ่นนี้สมุดคัดนะคะ สมุดคัดจู้อิน ตัวนี้ สามร้อยหกสิบ บาทรวมส่งแล้วนะคะ ก็คือเริ่มจากในส่วนของตัวปพมฟเลย เราจะมีสรุปให้ตั้งแต่หน้าแรกนะคะ แล้วก็คัดไปอย่างน้อย สองร้อย ซ้ำนะคะ ตัวนี้ คัดไปเรื่อยๆ อันนี้คุ้มค่ามากนะคะ ก็จะมีปากกาลบได้ให้ด้ามหนึ่งนะคะ โอเค ต่อมานะคะ อันที่สองที่ใช้งานอยู่แล้วก็ขายดีมากก็คือตัว เอช เค ที นะคะ หกร้อย คำที่สามารถใช้สนทนาภาษาจีนได้เหมือนเจ้าของภาษานะคะ สอบชิงทุนได้รายได้นะคะ ตรงนี้จะสรุปไว้ให้แล้วนะคะ หกร้อย คำนี้มีไฟล์เสียงส่งไปให้ด้วยนะคะ ไฟล์เสียงนี้ส่งทางไหน Messenger หรือ ไลน์ นะคะ ก็คือหรือ ไลน์ โอ เอ เท่าที่ทักมา มีให้ฝึกเขียนด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาในส่วนของ เอช เค ทู นะคะ ในส่วนของศัพท์ สามร้อย คำใช้บ่อยนะคะ ห้าร้อย อ่า สี่สิบห้า บาท ส่งอีก สามสิบ นะคะ ตัวนี้จะสรุป เอช เค วัน ใส่ไว้ให้ด้วย แล้วก็มีรูปภาพสวยงาม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฝึกภาษาจีนโดยที่ไม่น่าเบื่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้น เข้าใจภาษาจีนได้ง่ายขึ้น มีทั้งตัวเต็มตัวย่อ แล้วก็ฝึกการแต่งประโยคนะคะ แล้วก็มีวิธีการเขียนด้วย โอเค ต่อมาจะเป็น เอช เค วัน นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำใช้บ่อย ก็คือจะมีเรื่องของตัวศัพท์นะคะ เอช เค วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ จู้อิน พินอิน แล้วก็ตัวเต็มตัวย่อ แล้วก็มีในส่วนของตัวเพียนผังปู้โส ก็คือหมวดคำข้างในภาษาจีนที่สามารถใช้แยกภาษาจีนออกเป็นกลุ่มๆได้ สามารถทำให้จำง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้เจ๋งมาก แล้วก็มีวิธีการฝึกเขียนคำในภาษาจีนตามลำดับเส้นนะคะ อ่า มาดูเพียนผังปู้โสตัวนี้โอเคมาก แล้วก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไป วิธีการอ่านเวลา วิธีการบอกอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ จะใส่ให้ไป น่าจะมีเล่มสองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ โอเค ตามนี้ ทักไปที่ ไลน์ โอ เอ แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู คัดจีนเคอปุ้ย คุณผู้ใจ